ทุกคนป้านกไม่อยู่เรามาหาอะไรสนุกสนุกทำดีกว่า
ทำอะไร มีอะไรสนุกกว่าโดนป้านกด่าอีกอะ
ก็ล้อเลียนป้านกไง
หืม
พี่ๆมีใครเห็นแว่นป้าไหม ไม่รู้ว่าป้าเอาไปวางไว้ตรงไหนอะ เออเออเนี่ยสองบ่ายสองแล้วเนี่ย ไปไปไปถ่ายคอนเทนต์กันเลยไป วันนี้ของไม่มาหรอกไปไป
พี่ วันนี้ป้าแต่งตัวน่ารักไหม ฮะทำไมป้าปากซีดจังเลย ไอ้อิงทำไมแกไม่ทวงป้า ปกติแกต้องทวงป้านะ ไม่ดูแลป้าเลย เฮ้ยไปอิงคุยกับป้าหน่อยไป เอาน้ำร้อนด้วยป้าด้วยนะแก้วหนึ่งนะ แต่ไม่เอาร้อนมากนะ เอาแบบอื่นนะ
ของนิดเดียวแค่นี้ทำไมถึงเอาถุงใหญ่มาใส่รู้ไหมว่าถุงนึงน่ะมันตั้งสองบาทสามบาท แล้วการกระแทกรีไซเคิลน่ะมีตั้งเยอะแยะที่เขาให้มาไม่ต้องเอาอันใหม่มาใช้ป้าขาดทุน พัดลมตรงนั้นไม่มีใครอยู่ปิด ปิดมันเปลืองไฟรู้ไหมหลังบ้านไม่มีใครอยู่ก็ปิดไฟน่ะจะเปิดไว้อะไรนักหนาให้มันสว่างอะไรขนาดนั้น นก นก นกลูกรักป้ามาแล้ว ทุกคนเธอดูให้ป้าหน่อยสินกเขากกไข่กี่วัน
นก กกไข่กี่วัน อ๋อป้านกค่ะนกกกไข่สิบห้าวันค่ะ
หรอพี่ เดี๋ยวว่างๆพี่เอาบันไดปีนขึ้นไปแล้วก็เอารังมันลงมาล้างขี้หน่อยนะ มันจะออกลูกแล้วเดี๋ยวลูกมันนอนทับขี้
โอ้ยเธอ มาขับเปลี่ยนหน่อยขอนอนสักงีบก่อน
มาเดี๋ยวฉันขับเองไปเธอไปนอนพักผ่อนให้สบายเลยไป
เธอขับเบาๆหน่อยดิ
จะนอนก็นอนไปสิ เป็นไงล่ะฝีมือการขับรถของฉันถึงที่หมายก่อนเวลา
โอ้วินหัวจึงอ้วกเธอเราไปเซเว่นแป๊บหนึ่งนะโอ้ยค่อยแหงซั่ว
มิทีนมาถ่ายรูปให้ฉันหน่อย
โอ้ยขอนั่งพักก่อนแป๊บหนึ่งเธอขับรถยังไงให้เราวินหัวจะอ้วกมากเลย
อะไรฉันก็ขับดีๆแล้วเธอกินอะไรน่ะ
เบยสามรสรัศมีแขได้กินอันนี้สดชื่นขึ้นมาหน่อย
อืมเปรี้ยวๆหวานๆสดชื่นขึ้นมาเลยนะ
ซื้อมาจากเซเว่นเมื่อกี้นี้มีมะขามสามรสด้วยเธอขับรถยังไงให้เราวินหัว อืมเป็นตะสืนมากเลย โว้ เบี้ยวมาก ไปกลับผมสื่นแล้วผมขับเอง
เธอเร็วๆ เอาซื้อตามนี้นะอย่างละอัน
ถามได้นะคะ
อันไหนล่ะ มีตั้งหลายแบบแล้วจะเอาแบบใดเนี่ย
ไม่ใช่อันนี้ก็บอกว่าอันมีปีก
แล้วมีปีกยังไงล่ะ
ก็บอกให้ถามเจ้าของร้านเขาไงทำไมไม่ถามล่ะ
ก็ไม่กล้าถามเนาะอายเขา
เธอก็เป็นอย่างนี้แหละไม่เคยได้เรื่องเลยสักอย่างซื้ออะไรก็ไม่เคยจะถูกใจ ไม่รู้เรื่องพูดอะไรก็มีแต่ยิ้ม ถ้ามีแฟนแล้วเป็นอย่างเงี้ยฉันอยู่คนเดียวดีกว่า
เอ้าจะไปไหนล่ะ
ฉันจะเดินกลับ
เอ้าทำไมเดินกลับอ่ะสงสัยอยากออกกำลังกาย
เธอจูงมาทำไมเนี่ย
ก็เห็นเธออยากเดินก็ทำยังไงล่ะ
โอ๊ย โอ๊ย
พี่ไปเฝ้าเก๊ให้ป้าหน่อยนะเดี๋ยวป้ากินข้าว
ค่ะ อ๋อได้ค่ะป้านกได้ค่ะ
เก๊จ้ะ
สามร้อยยี่สิบบาทค่ะ ฮ่า ป้านกยังกินข้าวไม่เสร็จอีกเหรอเนี่ย
พี่หมวย
ว่า
ไปกินขนมกันเขาซื้อขนมมาแล้วเร็วๆ
ไปไม่ได้เฝ้าเก๊อยู่โอ้ยอยากไปทำงานแล้วอ่ะ
ไป
วันนี้เห็นพี่หมวยไหม
พี่หมวยน่าจะอยู่แถวนี้นะคะป้านก
ป้าเดินรอบร้านแล้วไม่เจอเลย
ทำไมเหรอคะ
ป้าว่าจะให้พี่ไปเฝ้าเก๊ะให้ เดี๋ยวไปตามหาป้าหน่อยนะ
ได้ค่ะ
เฮ้ยอีกแล้วเหรอเนี่ย
มีใครเห็นพี่หมวยบ้าง
ไม่เห็นค่ะป้านก
โอ้ไปไหนนี่
อย่าสะกิดเดี๋ยวป้านกรู้ว่าพี่อยู่นี่ เฮ้ย
ไปเฝ้าเก๊ะ
แม่จะเซลอีหยัง ยี่ร้านค้าจะนี่ยี่ร้านค้า
แม่เก็บลงเลยโทรศัพท์นั่นห้างก็ห้างเอาขึ้นมาโชว์คนทำไมหนูอยากอายคน
แม่ขอโทษพอดียายโทรมาฝากซื้อปลาทูมะเหมี่ยวแป้งอันนี้ก็ใช้ดีนะลูกสามสิบเก้าบาทเอง
ไม่หนูจะเอาแป้งรันสามร้อยหกสิบเก้าเนี่ย
อุ้ยมันแพงลูกอันนี้แหละก็ใช้ดีเหมือนกัน
ไม่จะให้หนูใช้แป้งราคาถูกๆแบบนั้นน่ะหนูก็อายคนหมด
มะเหมี่ยวสีทาเล็บเป็นแต่สีสวยๆลูก
อืมของหนูต้องเล็บเจลเท่านั้น
ลิป เค เอ เขาลดราคาเหลือสิบเก้าบาทเอง
แม่อายเพื่อนจะไม่ให้หนูใช้ลิปแบบนี้ปากหนูห้าวหมดคิดเงินเลยค่ะ
ทั้งหมด หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ ค่ะ
ป้าดมะเหมี่ยวเอาอะไรทำไมแพงจัง
แพงที่ไหนก็แค่พันกว่าเองมีแต่ของดีๆทั้งนั้น
ยายก็เลยจะไม่ได้ปลาทู
แม่หนูหิวข้าวอยากกินตำบักหุ่ง
ไปไปกลับบ้านเดี๋ยวแม่ตามให้กิน
ไม่หนูจะไปกินตำบักหุ่งอยู่ในห้างเท่านั้น
เฮ้ยสิมาได้หาอีหยังในเงินหาสิบบาทนี่สิไปซื้อปลาทูให้ยายเมื่อไปกินปิ้งซี่นี่เฮือนพุ่นน่ะจะมาให้โซ่อีหยังพ่อแม่คือบ่ได้ให้โซ่
คิดเงินจ้า
สองร้อยสี่สิบเจ็ดค่ะลูกค้ารับอะไรเพิ่มไหมคะ
ไม่แล้วจ้ะน้องใส่ถุงมาเลยค่ะ
เหลืออีกตั้งสองร้อยห้าสิบสามลูกค้าไม่รับอะไรเพิ่มอีกหรอคะจะได้ไม่ต้องทอน
อ๋อไม่ละค่ะเอาแค่นั้นละค่ะ
เดี๋ยวพี่รอแป๊บหนึ่งนะคะเดี๋ยวหนูจะมีของให้ดู
เอาโอ้ยิ่งรีบๆอ่ะ
น้ำยาปรับผ้านุ่มไหมคะปกติร้อยห้าสิบตอนนี้ที่ร้านลดเหลือร้อยเดียวเองนะคะ
โอ้ยรุ่นนี้เหรอคะ ถูกนะเนี่ยลดเหลือร้อยเดียวที่บ้านก็ใช้รุ่นนี้พอดีแต่ว่าพี่ปั่นจักรยานมาไม่น่าจะเอากลับไหว
หนูมีถุงใหญ่ค่ะเดี๋ยวหนูใส่ให้
มันหนักไปไม่ไหวหรอก
เดี๋ยวพี่รอหนูแป๊บนึงนะคะ
โอ้ยน้องทอนตังค์ให้พี่เถอะพี่รีบ
เอองั้นตัวนี้ก็ได้ค่ะเบาๆไม่หนักเซรั่มลดสิวสองร้อยห้าสิบเก้าบาทค่ะ
เซรั่มลดสิวพี่จะห้าสิบแล้วนะไม่มีหรอกสิวอ่ะ
ก็เอาไปให้ลูกให้หลานก็ได้นี่คะเพราะว่าหนูรวมแล้วมันเป็นห้าร้อยกว่าบาทหนูลดให้เหลือห้าร้อยเอาไหมคะ
สรุปแล้วอ่ะน้องจะขายให้ได้ใช่ไหมเนี่ย
ไม่ใช่อย่างนั้นค่ะหนูอยากให้ลูกค้าได้ความคุ้มค่ากับการมาซื้อของแต่ละครั้งค่ะ
โอ้โหนิวทำไมแกติดโลชั่นระดาของพี่แบบนี้ อันนี้ก็ติดทับตัวสินค้า แล้วแกติดทำไมเนี่ยสองอัน ไม่มีมาตรฐานเลย
โอ้ยพี่หมวยติดตรงไหนก็ได้มั้ง ลูกค้าเขาไม่มานั่งดูหรอกว่าติดราคาตรงไหนเขาถึงจะซื้อ ดีสินิวไม่ติดไว้ใต้ขวดน่ะ
แหมนิวไม่ซื้อไม่ซื้อไม่เป็นไร แต่ว่ามันคือมาตรฐานของร้านอันนาช็อปไหมนิว
โอ้ยเยอะมากอยากรู้ว่ามาตรฐานนี้ใครเป็นคนคิดถามจริง เยอะ อุ๊ยป้านกเป็นคนคิดเหรอคะมาตรฐานนี้
อืม อืม
มันดีมากเลยนะคะป้านกหนึ่งให้ติดที่เดียวกันเพื่อเป็นมาตรฐานสองห้ามติดทับชื่อสินค้า
อืม ใช่
Amazing มากเลยป้านกคิดได้ยังไงคะเนี่ย
เมื่อกี้ไม่เห็นเป็นแบบนี้เลยอ่ะ
Amazing อันนามากเลยอะค่ะ
พี่คะตัว test ตัวนี้หมดเหรอคะ
อ๋อค่ะตัวไหนคะ
สีชมพูตัวเนี้ยค่ะ
อ๋อค่ะ ได้ค่ะเดี๋ยวพี่แกะตัวใหม่ให้สองกลิ่นนี้ลองแล้วใช่ไหมคะ
ลองแล้วค่ะ
ได้ค่ะเดี๋ยวแกะเป็นอันใหม่ให้เลยนะคะ นี่ค่ะ
อืมหอมจังเลยค่ะ
พี่หมวย
ขา
วันนี้ เช็คตัว
ค่ะ
tester ให้ป้าทั้งหมดเลยตัวไหนหมดก็แกะ
ได้ค่ะ
เนาะลูกค้าจะได้ลองเมื่อวานลูกค้ามา
ได้ค่ะ
เนี่ยถ้าป้าไม่อยู่เขาก็จะไม่กล้า
อืม
อืม
ได้ค่ะปานก
เช็คให้หมดเลยนะ
ได้
เอ้ายายเหมียว นี่เหรอร้านใหม่เธอ
อ้าวป้าพรสวัสดีค่ะ ร้านหนูเองค่ะป้าพรเชิญเลือกตามสบายเลยนะคะ
เรียนจบมาแทนที่จะหางานดีๆทำมาเปิดร้านแบบนี้เหรอ มันจะได้อะไร
เออ
ลูกป้าน่ะเขาทำงานทั้งออฟฟิศเลยนะ เงินเดือนสองสามหมื่น
ค่ะ
ขายของกำไรบาทสองบาท เดือนนึงจะขายได้สักกี่ชิ้น อะไรนี่ gift shop ยี่สิบบาท ขายหมดนี่จะได้กำไรถึงพันไหม เปิดพัดลม ไม่มีแอร์เหรอ ร้านดูแคบไปนะ พ่อแม่ส่งเรียนเสียเงินมาก็ต้องเยอะแยะ ดูลูกจบมามันมาเล่นขายของอะไรนี่ได้กำไรเท่าไหร่เนี่ย
วันนี้ป้าพรไม่ซื้ออะไรหรอคะ
ไม่ เห็นเขาล่ำลือกันว่าเธอเปิดร้านก็เข้ามาดูเฉยๆนี่แหละ ว่าเธอจะไปรอดไหม
ห้าสิบบาทใช่ไหมคะ
ใส่ถุงไหมคะ
ไม่ต้องใส่ถุงค่ะ เดี๋ยวไปเลือกดูของอย่างอื่นก่อน ฝากไว้ก่อนนะคะ
คิดตังค่ะ
เก้าร้อยสิบแปดบาทค่ะ
ตังค่ะ
ตังทอนสามร้อยแปดสิบสองค่ะ
อ๋อเดี๋ยวแป๊บนึง เดี๋ยวดูของก่อน
ได้ค่ะ
ว่าจะดูลิปแต่ไม่มีสีที่อยากได้เลยค่ะ เดี๋ยววันหลังมาดูใหม่นะคะ
โอกาสหน้าเชิญใหม่นะคะ
ไม่มีของที่อยากได้เลยไปละ เธอเมื่อกี้ฉันซื้อของไปยังไม่ได้เงินทอนเลย
เอาเอาให้แล้วนะคะลูกค้า
เอาให้ที่ไหนเนี่ยฉันจะออกไปซื้อกล้วยทอดยังไม่เห็นมีตังค์ฉันเลยทั้งตัวฉันมีแบงค์ห้าร้อยอยู่แบงค์เดียวเนี่ย
แต่เงินที่วางอยู่ตรงนี้มันหายไปแล้วนะคะลูกค้าลูกค้าไม่ได้หยิบออกไปหรอ
ถ้าฉันหยิบออกไปฉันก็ต้องมีเงินสิมาค้นตัวฉันได้เลยทั้งตัวฉันไม่มีเงินสักบาท
แล้วมันจะหายไปได้ยังไงคะลูกค้า
ก็ไม่รู้ล่ะเธอก็ไปเปิดกล้องดูเองแต่ตอนนี้เอาตังค์มาให้ฉันก่อนฉันรีบ
เดี๋ยวหนูขอเปิดกล้องดูก่อนนะคะ ถ้ายังไงหนูจะโทรไปหารบกวนลูกค้าทิ้งเบอร์ไว้ให้หนูด้วยนะคะ
จะโทรหาตอนไหนแล้วตอนนี้ฉันจะเอาเงินที่ไหนซื้อกล้วยทอด
ตังค์มันเยอะค่ะ เดี๋ยวหนูขอเปิดกล้องดูก่อนแป๊บนึง
ทำไมฉันต้องมาเสียเวลารอเธอด้วยเงินก็เงินฉันเดี๋ยวฉันจะไปบอกให้หมดเลยว่าร้านนี้โกงเงินฉัน
ป้านี้ลืมกินยาหรือเปล่า
คิดตังค์เลยค่ะ
ยี่สิบหกบาทค่ะ
เออพี่คะหนูมียี่สิบห้าบาทไม่มีเศษบาทหนึ่งพี่ลดให้ได้ไหมคะ
อ๋อได้ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
อันนี้ร้อยสิบสี่บาทค่ะ
หนูขอลดได้ไหมพี่หนูมีตังค์แค่ร้อยเดียว
อ๋อไม่ได้ค่ะ ต้องขออภัยด้วยนะคะ
อ้าวแล้วทำไมคนเมื่อกี้ลดได้อะคะ
ลดแค่บาทเดียวเองค่ะ
ของหนูก็แค่สิบสี่บาทเองพี่ลดให้ไม่ได้หรอ
เอิ่มคือ
สองมาตรฐาน
ร้อยหนึ่งก็ได้ค่ะ
นี่ค่ะ ขอบคุณนะคะ
คิดตังค่ะ
สองอันสามร้อยห้าสิบค่ะ
หนูมีแค่สามร้อยลดให้ได้ไหมคะ
อุ้ยตั้งห้าสิบบาทลดไม่ได้ค่ะ
แล้วสองคนนั้นทำไมลดได้ล่ะคะ
ของเขาลดแค่นิดหน่อยค่ะ อันนี้ตั้งห้าสิบบาทไม่เหลือกำไรเลยนะคะ
ถ้าไม่ได้ก็ไม่เอานะคะ แล้วก็จะไม่มาซื้อร้านนี้อีก พี่อยากเสียลูกค้าหรอคะ
เออ
หนูมาซื้อของแต่ละทีนะหมดไม่ใช่น้อยๆนะคะ
ลดให้ก็ได้ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
แบบนี้แหละถึงไม่อยากลดให้ใคร ลดให้คนหนึ่งอีกคนหนึ่งก็อยากขอลดด้วย
คิดตังค์เลยค่ะ
สองร้อยจ้ะลูก
นี่ค่ะ
มีแบงค์ย่อยไหมลูก
ไม่มีค่ะ
อ๋อจ้ะอ่ะนี่จะลูกทอนสามร้อยบาท
ใส่ถุงให้หน่อยค่ะ
อ๋อได้ได้ลูก
อ๋อ หนูเพิ่งนึกได้ค่ะ หนูมีแบงค์ย่อยอยู่ เดี๋ยวเอาแบงค์ห้าร้อยคืนมา เอาแบงค์เอาแบงค์ย่อยไปนะคะ
อ๋อได้ลูกนี่จ้ะ
อ๋อ หนูลืมของอีกอย่างหนึ่งเดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ นี่ค่ะ เท่าไหร่ค่ะ
อันนี้สามร้อยจ้ะลูก
นี่ค่ะ
นี่จ้ะทอนสองร้อยนะ
เออหนูขอถุงใส่ได้ไหมคะ พอดีอันนี้เพื่อนฝากซื้อ
อ๋อได้ได้
อ๋อ หนูมีแบงค์ย่อยอยู่พอดีสามร้อยเลยค่ะ เอาแบงค์ห้าร้อยคืนมาได้ไหมคะ ไม่ชอบพกแบงค์เยอะ
อ๋อได้จ้ะลูกได้ได้นี่จ้ะ
ขอบคุณนะคะ
ขอบใจจ้ะลูก